สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับคุณครูธนพรนะคะ ในรายวิชาสุขศึกษาค่ะ โดยหัวข้อในวันนี้ที่เราจะเริ่มเรียนกันนะคะ ก็คือเรื่องของปัจจัยเสี่ยงพฤติกรรมเสี่ยงและแนวทางการป้องกันความเสี่ยงต่อสุขภาพค่ะ โดยส่วนของเนื้อหาวันนี้นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของภัยธรรมชาตินั่นเองค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะว่าเมื่อเรียนจบแล้วนะคะ นักเรียนจะต้องทำอะไรได้บ้าง ก็ควรที่จะสามารถวิเคราะห์นะคะ ปัจจัยเสี่ยงและพฤติกรรมเสี่ยงที่มีผลต่อสุขภาพ และก็แนวทางการป้องกันได้ค่ะ ค่ะในส่วนต่อมานะคะจะเป็นจุดประสงค์การเรียนรู้ค่ะ1เลยค่ะ วิเคราะห์นะคะ ปัจจัยเสี่ยงและพฤติกรรมเสี่ยงต่อสุขภาพจากภัยธรรมชาติได้ค่ะ 2. สามารถที่จะเสนอแนวทางการปฏิบัติตนนะคะ ในการป้องกันปัจจัยเสี่ยง และก็พฤติกรรมเสี่ยงต่อสุขภาพนะคะ จากภัยธรรมชาติได้ค่ะ และสุดท้ายค่ะ เห็นความสำคัญของการปฏิบัติตนนะคะ ในการหลีกเลี่ยงพฤติกรรมเสี่ยงต่อสุขภาพจากภัยธรรมชาติค่ะค่ะในส่วนนี้นะคะเราจะครั้งที่แล้วนะคะ เราก็ได้เรียนเกี่ยวกับปัจจัยเสี่ยงและพฤติกรรมเสี่ยงต่อสุขภาพมาแล้ว แต่เราจะเรียนในส่วนของเรื่องของมลพิษต่างๆนะคะ แล้วก็อันตรายจาก การใช้รถใช้ถนนนั่นเองนะคะ ทีนี้ในส่วนนี้นะคะก็นอกจากมลภาวะมลพิษต่างๆนะคะ ที่มันส่งผลต่อสุขภาพของเรา แล้วก็อันตรายบนท้องถนนต่างๆนอกจากนี้นะคะ วันนี้เราก็จะมีในส่วนของปัจจัยเสี่ยงเกี่ยวกับเรื่องของภัยธรรมชาติให้นักเรียนมาเรียนรู้ร่วมกันค่ะ ก่อนอื่นนะคะ คุณครูมีคำถามค่ะ อยากจะถามว่านักเรียนเนี่ยเคยพบเหตุการณ์ภัยธรรมชาติอะไรบ้างไหมคะแล้วเวลาที่เราอยู่ในเหตุการณ์นั้น นักเรียนมีการปฏิบัติตนอย่างไรคะ เอาเหตุการณ์อะไรก่อนดีกว่า เหตุการณ์ พายุใช่ไหมคะ ในประเทศไทยนะคะ ก็พบได้ว่าอาจจะมีพายุเนี่ยเข้ามาอยู่บ่อยครั้งนะคะ ความรุนแรงก็จะมีความแตกต่างกันไปเนาะซึ่งการปฏิบัติตนของนักเรียนทำยังไงคะ ก็จะมีการพอรู้ว่าเป็นไง มีสัญลักษณ์มีลักษณะของ ท้องฟ้าใช่ไหมคะ ที่มีสีเปลี่ยนลมเริ่มแรง เรารู้ว่าพายุเข้าแล้วเป็นไง เราก็เข้าไปอยู่ในบ้านใช่ไหมคะ ไม่ออกไปเล่นบริเวณนอกบ้านนั่นเองนะคะ ก็จะช่วยการที่นักเรียนทำแบบนี้ก็จะช่วยให้เราเนี่ยสามารถที่จะปลอดภัยจากภัยธรรมชาติได้นั่นเองค่ะ ต่อมานะคะคุณครูอยากให้นักเรียนลองสังเกตภาพนะคะ ว่าจากภาพเนี่ยเป็นเหตุการณ์อะไร เหตุการณ์อะไรคะชัดเจนมากๆก็คือเหตุการณ์อะไรคะน้ำท่วมเนาะซึ่งคุณครูอยากถามต่อว่าอ้าวแล้วผลกระทบที่เกิดจากน้ำท่วมเนี่ยมีอะไรบ้าง หนึ่งเลยใช่ไหมคะก็คือเรื่องของการทำให้ทรัพย์สินเนี่ยเสียหายเพราะว่าบางครั้งใช่ไหมคะน้ำท่วมเนี่ยมีกระแสน้ำที่ค่อนข้างจะรุนแรงเนาะก็อาจจะทำให้ทรัพย์สินเราเป็นไงเสียหายลอยไปกับน้ำหรือบางครั้งอาจจะส่งผลทำให้ตัวเราเองเนี่ยค่ะได้รับผลกระทบจาก เหตุการณ์น้ำท่วมนี้ด้วยเพราะว่ากระแสน้ำแรงอาจจะทำให้เราเป็นไง อาจจะทำให้เราจมน้ำหรือว่าน้ำพัดพาไปได้เลยนะคะเนาะโอเคต่อไปค่ะภาพต่อมานะคะเป็นเหตุการณ์ ไฟป่าใช่ไหมคะเราอาจบางคนอาจจะรู้สึกว่าเป็นเหตุการณ์ที่ไกลตัวหรือเปล่าเนาะแต่เดี๋ยวเราลองมาวิเคราะห์กันว่าแล้ว เหตุการณ์ไฟป่าเนี่ยมันส่งผลอย่างไรบ้างส่งผลกระทบยังไงหนึ่งเลยก็คือเรื่องของไฟป่าถ้านักเรียนเห็นในข่าวใช่ไหมคะถ้าเกิดขึ้นปุ๊บมันเป็นยังไง มันสามารถที่จะลามไปได้เป็นค่อนข้างที่จะรวดเร็วแล้วก็การที่จะเข้าไปควบคุมเนี่ยค่อนข้างที่จะยากเพราะว่ามันมีเรื่องของสภาพอากาศเข้ามาเกี่ยวข้องใช่ไหมคะอันนี้ก็จะส่งผลให้เกิดอันตรายแล้วก็ผลกระทบมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความเสียหายกับบ้านเรือนหรือแม้กระทั่งชีวิตของเราเลยละค่ะ ภาพต่อมานะคะคุณครูคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องใกล้ตัวมากๆเนาะจากภาพเป็นภาพอะไรคะ ต้นไม้ หักโค่นเลยใช่ไหมคะก็เป็นเหตุการณ์อะไรลองเดาสิ ใช่เลยค่ะเป็นเหตุการณ์เกี่ยวกับพายุนั่นเองนะคะพายุเนาะอาจจะมีฝนมีลมกระโชกแรงทำให้เกิดเหตุการณ์ดังในรูปภาพนะคะก็คือต้นไม้เนี่ยหักเลยแล้วผลกระทบที่เกิดขึ้นคืออะไร หลายๆ ครั้งใช่ไหมคะเราจะพบว่าต้นไม้หักเนี่ย ลงมาทับไม่ว่าจะเป็นรถบ้างล่ะบ้านเรือนบ้างล่ะก็จะทำให้คนที่อยู่บริเวณนั้นเนี่ยอาจจะได้รับผลกระทบใช่ไหมคะอาจจะทำให้บาดเจ็บหรือบางครั้งรุนแรงถึงขั้นเสียชีวิตเลยนะคะ โอเคมีภาพต่อมานะคะภาพนี้นักเรียนอาจจะเห็นตามในข่าวใช่ไหมคะพบว่า จะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเหตุการณ์นี้คือเหตุการณ์อะไรคะ ดินสไลด์ใช่ไหมคะดินสไลด์หรือว่าโคลนดินถล่มนั่นเองเนาะซึ่งจากภาพนักเรียนสามารถสังเกตได้เลยว่าไงดินเนี่ยที่มันอยู่บริเวณริมเขาใช่ไหมคะมันถล่มลงมาซึ่งความอันตรายของมันก็คืออะไร เวลามันถล่มลงมาบางครั้งมันไม่ได้มีสัญญาณเตือนก่อนใช่ไหมคะแล้วก็มันส่งผลต่อชีวิตอย่างแน่นอนเนาะหรือแม้กระทั่งนักเรียนลองสังเกตบนถนนนะคะถ้าเกิดว่ามันทรุดตรงถนนนักเรียนคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นโอ้หลบไม่ทันเลยใช่ไหมคะก็อาจจะทำให้เกิดความสูญเสียได้นะคะ โอเคค่ะจากที่คุณครูให้นักเรียนนะลองสังเกตภาพมาทั้งหมดลองทายซิว่าเราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไรเรื่องภัยธรรมชาตินั่นเองนะคะ เก่งมากๆเลยโอเคค่ะไปต่อเลยนะคะคุณครูก็อยากจะถามว่าแล้วนักเรียนคิดว่าในพื้นที่นะคะ พื้นที่ใดที่อาจจะทำให้เสี่ยงต่อการเจอภัยพิบัติบ้าง ลักษณะพื้นที่แบบไหนคะบริเวณริมเขาใช่ไหมคะบริเวณไหนอีก ริมแม่น้ำอะไรพวกนี้ใช่ไหมคะก็จะเกิด มีความเสี่ยงมากกว่าบริเวณพื้นที่อื่นๆนั่นเองเนาะงั้นในส่วนต่อไปเดี๋ยวเราจะไปร่วมเรียนรู้กันเลยนะคะเกี่ยวกับ ปัจจัยเสี่ยงแล้วก็พฤติกรรมเสี่ยงค่ะที่มันจะส่งให้เกิดผลอันตรายนะคะจากภัยธรรมชาตินั่นเองค่ะ ค่ะในส่วนนี้นะคะภัยธรรมชาติค่ะในส่วนของปัจจัยเสี่ยงต่อสุขภาพนะคะก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าเรื่องของที่อยู่อาศัยเนี่ยหรือสภาพภูมิประเทศนะคะหรือว่าภูมิอากาศเนี่ยก็มีเป็นปัจจัยหนึ่งที่เป็นปัจจัยเสี่ยงนะคะที่ทำให้เกิดภัยธรรมชาติเช่นอะไรดีแนววงแหวนแห่งไฟนักเรียนเคยได้ยินไหมคะ นะคะมันก็คือบริเวณที่เป็นรอยต่อใช่ไหมคะของแผ่นเปลือกโลกนะแล้วถ้าเกิดว่านักเรียนเคยได้ยินนักเรียนก็จะรู้ว่ามันจะมีความเสี่ยงที่จะทำให้เกิดแผ่นดินไหวได้นั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะพื้นที่บริเวณใกล้ภูเขาเนาะเสี่ยงต่อการเกิดดินโคลนถล่มอย่างที่คุณครูให้สังเกตรูปภาพไปนะคะแล้วก็บริเวณที่ติดริมแม่น้ำก็เสี่ยงต่อการเกิดน้ำท่วมได้นะคะ ค่ะในส่วนนี้นะคะเราก็พูดกันเกี่ยวกับเรื่องของ ภัยธรรมชาติมาแล้วเนาะทีนี้คุณครูอยากจะมีกิจกรรมให้นักเรียนลองทำดูนะคะก่อนอื่นเลยจะให้นักเรียนเนี่ยลองวิเคราะห์สภาพแวดล้อมนะคะในที่อยู่อาศัยของนักเรียนที่นักเรียนอาศัยอยู่ค่ะว่ามีความเสี่ยงในการที่จะเกิดภัยธรรมชาติอย่างไรพร้อมทั้งอธิบายเหตุผลด้วยเนาะโอเคค่ะเดี๋ยวคุณครูให้เวลา นักเรียนทำสักครู่หนึ่งเนาะ โอเคด้านหน้านะคะเสร็จแล้วคุณครูเห็นเนาะเดี๋ยวเรามาลองฟังคำตอบของเพื่อนๆเลยนะคะ นี่เพื่อนบอกว่าการที่อาศัยอยู่ในชุมชนริมแม่น้ำค่ะก็จะทำให้เกิดความเสี่ยงนะคะต่อการเกิดน้ำท่วมได้ มีด้านหลังตอบมาว่าการอาศัยอยู่บนเขาค่ะเสี่ยงต่อการเกิดน้ำป่าไหลหลากนะคะจากการที่มีฝนฟ้าคะนองหรือว่าพายุต่างๆนั่นเอง นี่ยังไม่หมดนะคะการที่ มีภูมิประเทศนะคะที่อยู่ในบริเวณรอยต่อของแผ่นเปลือกโลกอย่างที่ครูบอกไปเมื่อกี้ก็อาจจะทำให้เป็นไงเสี่ยงต่อการเกิดแผ่นดินไหวนะคะนักเรียนเคยเห็นแผ่นดินไหวที่ไหนบ่อยๆที่ออกข่าวบ่อยๆประเทศอะไรคะ ญี่ปุ่นเนาะบ่อยมากเลยโอเคไปต่อกันเลยดีกว่านะคะ ในส่วนนี้นะคะก็อยากจะถามต่อค่ะว่าแล้วนักเรียนคิดว่าในเมื่อ ภัยธรรมชาตินะคะเราไม่สามารถที่จะควบคุมมันได้ใช่ไหมครูก็อยากจะถามว่าแล้วพฤติกรรมใดที่ทำให้เสี่ยงอันตรายจากภัยธรรมชาติ พฤติกรรมใดคะอะไรคือความเสี่ยง เพราะเรายังไงเราก็ควบคุมมันไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหมภัยธรรมชาติ ด้านหลังบอกมาว่าใช่เลยครับการที่รู้ว่ามันมีความเสี่ยงมีภัยธรรมชาติจะเกิดขึ้นแต่ก็ยังคงทำพฤติกรรมนั้นๆเช่นรู้ว่ามีพายุเข้าแต่ก็ยังคงเลือกที่จะไปเที่ยวทะเลนะคะเลือกที่จะเดินทาง ใช้เรือใช่ไหมคะทั้งที่เขาเตือนแล้วว่ามีคลื่นสูงนะอะไรอย่างนี้ก็อาจจะทำให้เกิดอันตรายจากภัยธรรมชาติได้นั่นเองค่ะ ค่ะต่อมานะคะจะเป็นในส่วนของเรื่องของพฤติกรรมเสี่ยงต่อสุขภาพในเรื่องของการที่เราไปพักอาศัยนะคะอยู่ในเขตนั้นๆนะคะหรือว่าเขตที่มันมีความเสี่ยงนะคะ และต่อมาก็จะเป็นเรื่องของการที่ไม่ฟังข่าวสารนะคะหรือการเตือนภัยเรื่องธรรมชาตินะคะก็จะทำให้ไม่มีความพร้อมในการที่จะเตรียมรับมือนะคะในสถานการณ์นั้นๆได้ทัน ค่ะและนอกจากนี้นะคะก็คือมีพฤติกรรมที่แบบว่าไม่เชื่อว่าข่าวที่ได้รับมาเนี่ย มันจะเกิดขึ้นจริงก็ยังคงไม่สนใจแล้วก็ยังคงที่จะไปเที่ยวอยู่นั่นเองนะคะ ค่ะต่อมานะคะคุณครูก็มีกิจกรรมอยากจะมาชวนนักเรียนทำค่ะก็จะให้นักเรียนนะคะลองวิเคราะห์ค่ะพฤติกรรมต่อไปนี้นะคะแล้วก็ร่วมกันประเมินค่ะว่าพฤติกรรมดังกล่าวเนี่ยมีความเหมาะสมหรือไม่อย่างไรนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาอภิปรายร่วมกันค่ะ นี่ค่ะครูก็มีพฤติกรรมมาให้นะคะเดี๋ยวเราลองประเมินดูเนาะว่าเหมาะสมไหม ข้อแรกเลยค่ะมีการตรวจเช็คนะคะพยากรณ์อากาศก่อนที่จะไปเที่ยวทะเล เป็นไงเหมาะสมแน่นอนใช่ไหมคะเพราะว่าจะทำให้ อะไรคะทำให้เราเนี่ยทราบว่า ทราบความเหมาะสมของสภาพอากาศว่าเราควรจะไปไหมเนาะมีพายุหรือเปล่านะคะถ้าเกิดว่ามีเราก็จะหลีกเลี่ยงเนาะไม่ไปเจอมรสุมเจอพายุก็อาจจะทำให้เกิดอันตรายได้ค่ะข้อ2เลยค่ะมีการจัดเตรียมอุปกรณ์ที่มีความจำเป็นอาจจะเช่นไฟฉายไฟแช็กนะคะเมื่อมีการไปเที่ยวในป่าค่ะ เหมาะสมไหมเหมาะสมแน่นอนใช่ไหมคะด้านหลังตอบมาเสียงดังมากนะคะก็เพราะว่าเป็นการเตรียมความพร้อมนะคะถ้าเกิดว่าหากเกิดเหตุการณ์ภัยธรรมชาติต่างๆที่เราคาดไม่ถึงเนาะก็จะทำให้เราเนี่ยมีสิ่งของที่จำเป็นในการที่จะดำรงชีพได้ค่ะ ต่อไปค่ะ3ก็คือไปเที่ยวนะคะบริเวณเขาสูงชันค่ะในช่วงฤดูฝน เคยไหมคะนักเรียนชอบไปไหมเวลาหน้าฝนหมอกเยอะๆใช่ไหมคะมีไอน้ำเยอะๆหลายๆคนก็เลือกที่จะไปแต่จริงๆแล้วไม่เหมาะสมเนาะเพราะว่าการที่เราไปเที่ยว บริเวณเขาเนี่ยแล้วมีฝนตกชุกชุมเลยมีฝนตกเยอะก็อาจจะทำให้เกิด ดินถล่มได้นั่นเองนะคะสภาพถนนอาจจะ ไม่พร้อมใช้งานเนาะนะคะนี่เพราะว่าอาจจะทำให้เกิดดินถล่มได้นะคะต่อไปค่ะข้อ4ค่ะก็มีการลักลอบค่ะเข้าไปเที่ยว ในบริเวณน้ำตกนะคะในช่วงที่เขาเนี่ยมีการเตือนแล้วนะคะว่ามี เหตุการณ์อาจจะมีน้ำป่าไหลหลากนะคะแต่ก็ยังคงไปก็ไม่เหมาะสมใช่ไหมคะเพราะอะไรเพราะว่าการที่จะฝ่าฝืนคำแนะนำเนี่ยอาจจะทำให้เกิดอันตรายได้เพราะว่าน้ำป่าเนี่ยเวลามันมานะคะมันแรงมากๆเลยนักเรียนไม่สามารถต่อให้เราว่ายน้ำเป็นนะคะนักเรียนก็มีคนที่เสียชีวิตเพราะน้ำป่าไหลหลากแม้จะว่ายน้ำเป็นด้วยค่ะโอเคค่ะไปต่อเลยนะคะข้อสุดท้ายค่ะมีการรับฟังข่าวสารเกี่ยวกับสภาพอากาศนะคะ การเกิดพายุต่างๆอยู่สม่ำเสมอก็มีความเหมาะสมแน่นอนเพราะว่าจะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะเตรียมพร้อมถ้าเกิดว่าเกิดพายุต่างๆได้เพราะเวลาพายุมันมาเนี่ยมันมีความเร็วที่แตกมีความรุนแรงที่แตกต่างกันใช่ไหมคะถ้าเกิดว่ามันรุนแรงมากๆเราก็ต้องมีเตรียมความพร้อมอย่างดีใช่ไหมคะแล้วก็สามารถที่จะอพยพหนีได้ทันนั่นเองค่ะ ค่ะในส่วนนี้นะคะคุณครูก็ขอถามต่อว่าแล้วถ้าเกิดว่านักเรียนรู้แล้วว่าภัยธรรมชาติมันมีความน่ากลัวขนาดไหนแล้วนะคะนักเรียนจะมีทางแนวทางในการป้องกันไม่ให้เกิดอันตรายกับตนเองนะคะเมื่อเกิดภัยพิบัติได้อย่างไร ทำยังไงคะ ใช่เลยค่ะอย่างที่คุณครูบอกไปเราไปห้ามฟ้าห้ามฝนไม่ให้ ห้ามพายุไม่ได้แต่เราสามารถที่จะป้องกันโดยการหลีกเลี่ยงใช่ไหมคะไม่ทำพฤติกรรมเสี่ยงเกี่ยวกับ ภัยธรรมชาติรู้ว่ามันมีพายุก็อย่าไปรู้ว่าตรงไหนเสี่ยงก็ไม่ไปเนาะโอเคค่ะ ค่ะในส่วนนี้นะคะครูขอพูดถึงแนวทางการป้องกันเนาะในข้อแรกเลยสามารถทำได้ง่ายมากนะคะไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่ก็สามารถที่จะทำได้ก็คือการ หาความรู้นะคะ ฟังข่าวสารต่างๆเกี่ยวกับการเตือนภัยเรื่องภัยธรรมชาติจากสื่อต่างๆเนาะเพื่อให้ทราบว่าสภาพสถานการณ์สภาพอากาศในปัจจุบันเนี่ยเป็นยังไงมีเหตุการณ์ภัยธรรมชาติเกิดขึ้นที่ไหนบ้างอย่างเช่นถ้ามีน้ำท่วมอยู่บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนืออย่างเงี้ยนักเรียนจะไปไหมคะถ้านักเรียนฟังข่าวนักเรียนก็จะไม่ไปเนาะโอเคค่ะก็จะทำให้เป็นไงเราสามารถที่จะเตรียมตัวรับมือได้ทันนั่นเองค่ะ ไปต่อค่ะข้อนี้นะคะก็คือเรื่องของการเชื่อข่าวสารค่ะจากทางราชการนะคะเรื่องเกี่ยวกับภัยพิบัติภัยธรรมชาติต่างๆถ้าเกิดว่ามาจากแหล่งอื่นนะคะก็เชื่อไหมก็อาจจะเชื่อเนาะเชื่อเพราะว่าอะไร เขานักเรียนเคยได้ยินคำว่าอะไรป้องกันไว้ดีกว่าแก้ไหมคะ กันไว้ดีกว่าแก้นะคะถ้าเกิดว่าเราชะล่าใจเราไม่เชื่อแต่ปรากฏว่ามันเกิดขึ้นจริงๆเนี่ยเป็นไงอันตรายนะคะไม่คุ้มกันเนาะต่อไปค่ะมีการจัดเตรียมค่ะสิ่งของเครื่องใช้นะคะแล้วก็อุปกรณ์ที่จำเป็นไว้ในบ้านอยู่เสมอค่ะถ้าเกิดว่า เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นมาเราก็หยิบของจำเป็นที่เราเตรียมไว้นะคะสามารถที่จะอพยพหรือว่าหนีได้ทันค่ะ ต่อไปข้อ 4 นะคะก็คือมีการฝึกซ้อมหนีภัยธรรมชาติอยู่เสมอค่ะ เพื่อให้สามารถที่จะรู้วิธีการที่จะเอาตัวรอด ถ้าเกิดว่ามีภัยธรรมชาติเกิดขึ้นนะคะ โอเคค่ะ ในส่วนนี้นะคะก็จะเป็นกิจกรรมเล็กๆน้อยๆนะคะ จะให้นักเรียนเนี่ยลองเลือกสถานที่ท่องเที่ยวสัก 1 สถานที่นะคะ จากนั้นลองประเมินความเสี่ยงให้คุณครูหน่อยค่ะว่ามีโอกาสในการเกิดเสี่ยงภัยธรรมชาติอย่างไรเนาะพร้อมทั้งนำเสนอแนวทางในการปฏิบัติตนในการป้องกันพฤติกรรมเสี่ยงค่ะ แล้วก็รวมถึงการรับมือนะคะ ถ้าเกิดว่าเกิดเหตุการณ์ภัยธรรมชาติขึ้นมาเนาะแล้วเดี๋ยวเราจะบันทึกคำตอบแล้วก็มาอภิปรายร่วมกันค่ะ โอเค ตอนนี้มีเพื่อนๆทำเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูคำตอบของเพื่อนๆกันนะคะ นี่เพื่อนตอบมาว่าสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ เพื่อนเลือกเป็นน้ำตกค่ะ น้ำตกเนี่ยก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่อยู่ในใจของใครหลายๆคนใช่ไหมคะ มีสวยงามเนาะ เวลาไปก็ร่มรื่นเป็นธรรมชาตินะคะ ทีนี้แล้ว การป้องกันหรือว่าการรับมือหากเกิดภัยธรรมชาติควรทำอย่างไรบ้าง เพื่อนบอกมาว่าก็คือ 1 ค่ะ หลีกเลี่ยงนะคะ ไม่ไปเที่ยวน้ำตกในช่วงที่เป็นไง ฝนตกติดต่อกันในปริมาณมาก ไม่ได้ห้ามนะคะว่าอย่าไปช่วงหน้าฝน ถ้าไปช่วงหน้าแล้งมันก็จะไม่มีน้ำใช่ไหมเราก็ไปหน้าฝนแต่เราก็สังเกตนิดนึงถ้าเกิดว่าฝนมันตกติดต่อกัน ตกหนักเลยหลายวันอย่างเงี้ยก็อาจจะทำให้เกิดน้ำป่าได้นะคะ 2 ค่ะ ฟังข่าวนะคะเกี่ยวกับการเตือนภัยต่างๆ เรื่องภัยธรรมชาติจากสื่อต่างๆเนาะ3ค่ะ อันนี้จำเป็นมากๆนะคะ เวลาเราลงเล่นน้ำเราก็ควรที่จะมีการสังเกตนะคะสัญญาณเตือนต่างๆ เช่น การประกาศจากอุทยานนะคะ เวลาเขาส่งสัญญาณเตือนเนาะของเจ้าหน้าที่ต่างๆนั่นเองค่ะ หรือบางครั้งเราสามารถสังเกตได้จากอะไรคะ ผู้ปกครองอาจจะเคยบอกเรามาว่าให้สังเกตจากสีของน้ำใช่ไหมคะ ถ้าเกิดว่าสีของน้ำมันมีสีที่เป็นไงคะสีส้มสีแบบสีข้นมากเลย ให้นักเรียนเตรียมตัวอพยพได้เลยค่ะ เพราะว่านั่นเป็นสัญลักษณ์ของการที่จะเกิดน้ำป่าไหลหลากค่ะ ค่ะในส่วนนี้นะคะ ก็คุณครูก็จะมีชิ้นงานมาให้ลองทำกันนะคะเนาะจากที่เราเรียนรู้กันไปลองมาวิเคราะห์เนาะชิ้นงานของเราจะให้นักเรียนนะคะ แบ่งกลุ่มค่ะกลุ่มละ 5-6 คน ซึ่งแต่ละกลุ่มนะคะจะมาร่วมกันเสนอแนวทางในการป้องกันความเสี่ยงต่อสุขภาพจากภัยธรรมชาติค่ะ ดังต่อไปนี้คุณครูมีหัวข้อให้นะคะ ก็จะมี 1 นะคะน้ำท่วม 2 แผ่นดินไหว แล้วก็ 3 สึนามิค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างชิ้นงานของเพื่อนๆกันเลยนะคะ นี่ค่ะเป็นการเสนอแนวทางในการป้องกันความเสี่ยงต่อสุขภาพจากภัยธรรมชาตินะคะ ในส่วนแรกค่ะน้ำท่วมทำยังไงบ้างคะ โอ้โหเหมือนกับที่คุณครูอธิบายไปเลยใช่ไหมที่เราร่วมเรียนรู้กันนะคะ ก็จะมีการติดตามข่าวสารพยากรณ์อากาศต่างๆเนาะแล้วก็เรื่องของการอพยพมีการเตรียมตัวค่ะ2ค่ะมีการวางแผนค่ะเพื่อขนของขึ้นที่สูงนะคะ เพื่อไม่ให้เกิด อันตรายต่างๆ หรือแม้กระทั่งการ ไฟฟ้าช็อตนั่นเองเนาะต่อไปค่ะจัดเตรียมอาหารนะคะ แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆที่สำคัญ แล้วก็สุดท้ายค่ะหากว่า เราอาจจะหากระสอบทรายนะคะ มากั้นบริเวณที่ อาจจะมีการเสี่ยงนะคะ เพื่อลดแรงของน้ำนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะแผ่นดินไหวนะคะในบ้านเราอาจจะไม่ค่อยเจอเนาะแต่ว่าถามว่ามีไหมก็มีนะคะ แต่แบบมีแบบเบาๆ แต่ถามว่าถ้าเราเรียนรู้ไว้ก็ดีใช่ไหมคะเราจะทำยังไงได้บ้างก็คือ1เลยเราควรที่จะติดตามข่าวสารนะคะ การรับมือแผ่นดินไหวจัดของในบ้านค่ะ ไม่ให้มันเป็นไงไม่ให้มันหล่นลงมาทับได้ค่ะ เพราะว่าเวลาเกิดแผ่นดินไหวเนี่ยของมันจะยังไงคะของมันจะร่วงลงมาหมดเลยนะคะ เราก็จะต้องจัดสภาพแวดล้อมให้มันมีความปลอดภัยนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ หาแหล่งที่ปลอดภัยนะคะ เพื่อหลบระหว่างที่เกิดเหตุแผ่นดินไหวค่ะ และสุดท้ายค่ะก็จะต้องหาจุดรวมพลนะคะ ที่มีความปลอดภัยจากแผ่นดินไหวค่ะ ต่อมานะคะในส่วนของสึนามิถ้านักเรียนเคยดูข่าวเนาะก็เคยมีคลื่นสึนามินะคะที่เกิดขึ้นที่ประเทศไทยนะคะ ก็พบความสูญเสียไปค่อนข้างไปมากเลยแหละเนาะเพราะฉะนั้นอยากให้นักเรียนเนี่ยร่วมเรียนรู้นะคะ เกี่ยวกับ ประสบการณ์ที่เคยเกิดขึ้นมา เราจะสามารถดูแลตัวเองแล้วก็ป้องกันได้ยังไงบ้างคะก็คือติดตามข่าวสารเนาะการพยากรณ์อากาศต่างๆ หรือว่าสัญญาณเตือนต่างๆ เมื่อเกิดเหตุค่ะ รู้จักที่จะ สังเกตความผิดปกตินะคะ หรือว่าสัญญาณเตือนเมื่อเกิดเหตุสึนามินะคะ แล้วก็สุดท้ายค่ะ เราจะต้องมองหาจุดรวมพลค่ะ ที่มีความปลอดภัย หรือว่าที่สูงกว่าระดับน้ำทะเลค่ะ เมื่อเกิดเหตุสึนามินะคะ ก็จะทำให้เรามีโอกาสที่จะไงมีความปลอดภัยนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะก็อยากจะให้นักเรียนนะคะ ลองมาทำกิจกรรมเพื่อสังคมกันดูนะคะ ให้นักเรียนเนี่ยแบ่งกลุ่มกลุ่มละ 4 คนค่ะ จากนั้นนะคะเราจะมาจัดทำโปสเตอร์ค่ะ ซึ่งโปสเตอร์ตรงนี้นะคะจะ ให้ข้อมูลความรู้นะคะ เกี่ยวกับการป้องกันภัยธรรมชาติต่างๆค่ะ กลุ่มละ 1 หัวข้อนะคะ จากนั้นเนี่ยเราจะต้องมีการเผยแพร่นะคะ ผ่านทางช่องทางออนไลน์ค่ะนักเรียนสามารถเลือกได้เลยนะคะ ว่าอยากจะเผยแพร่ในช่องทางใดค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาร่วมอภิปรายผลการปฏิบัติร่วมกันนะคะ ในส่วนนี้นักเรียนมีสิ่งไหนที่สงสัยไหมคะ อยากจะสอบถามคุณครูเพิ่มเติม ถ้าไม่มีงั้นวันนี้คุณครูขอลาไปก่อนค่ะ ไว้พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ